แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ การพัฒนาเศรษฐกิจเป็นกระบวนการที่มีความจำเป็นและมีความสำคัญมากกับทุกๆประเทศในโลก ไม่ว่าประเทศนั้นจะมีระดับของการพัฒนาอยู่ในระดับใดก็ตาม สำหรับประเทศไทย ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่พัฒนาในระดับปานกลางก็เช่นเดียวกัน ยังจำเป็นต้องปรับสภาพของเศรษฐกิจและสังคมเพื่อยกระดับมาตรฐานการครองชีพให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเก้า ผลการดำเนินการในช่วงแรกของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง ในระยะที่หนึ่ง ปรากฏว่าเป็นไปด้วยดี โดยเศรษฐกิจของประเทศขยายตัวเฉลี่ยร้อยละ หกจุดสี่ ต่อปี สูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ รายได้ต่อบุคคลเพิ่มสูงกว่าเป้าหมาย ในขณะที่การพัฒนาบริการพื้นฐานต่างๆ เป็นไปตามเป้าหมาย ซึ่งมีส่วนช่วยกระตุ้นกิจการต่างๆ ให้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การผลิตภาคอุตสาหกรรม การส่งออก และกิจการด้านการเงินการธนาคาร ดังนั้น จึงได้มีการปรับปรุงเป้าหมายของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง ในระยะที่สองให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ซึ่งผลการดำเนินการปรากฏว่าส่วนใหญ่สูงกว่าที่กำหนดไว้ในแผน เช่น อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง เฉลี่ย ปีละ แปดจุดหนึ่ง ต่อปี รายได้เฉลี่ยต่อบุคคลเพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดหนึ่ง ต่อปี ผลิตผลด้านการเกษตรและด้านอุตสาหกรรมขยายตัวถึงร้อยละ หกจุดหนึ่ง และ สิบเอ็ดจุดสอง ตามลำดับ ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลิตภาคอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้น มีส่วนช่วยทดแทนการนำเข้าได้เป็นจำนวนมาก และทำให้โครงสร้างสินค้าเข้าออกเปลี่ยนไป เพราะเดิมก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สินค้าส่งออกที่สำคัญของไทยได้แก่ ข้าว ยางพารา ไม้สัก และดีบุก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า สินค้าส่งออกได้กระจายไปสู่พืชและสินค้าอุตสาหกรรมอื่นๆ เพิ่มขึ้น ส่วนการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคมีสัดส่วนลดลง โดยมูลค่าการนำเข้าวัตถุดิบ สินค้าขั้นกลาง และสินค้าทุนเพิ่มขึ้น เพื่อนำมาใช้ในการผลิตภาคอุตสาหกรรมให้มีสัดส่วนสูงขึ้น ผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผลของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สอง ซึ่งได้เกิดเหตุการณ์หลายอย่างที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเช่น การถอนกำลังทหารจากเวียดนาม และการลดรายจ่ายทางด้านการทหารของสหรัฐอเมริกา การลงทุนจากต่างประเทศลดลง เกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินและการค้าระหว่างประเทศ ทำให้รายได้จากการส่งออกของไทยลดลง ส่งผลให้การเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยเพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดสาม ต่อปี ซึ่งต่ำกว่าที่กำหนดไว้ในแผนร้อยละ แปดจุดห้า ต่อปี มูลค่าผลิตผลภาคเกษตรและภาคอุตสาหกรรมเพิ่มต่ำกว่าเป้าหมายคือ เพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ สามจุดหนึ่ง และ สิบจุดหนึ่ง ตามลำดับ ในขณะที่มูลค่าสินค้าออกและสินค้าเข้าก็ต่ำกว่าเป้าหมาย ส่วนปัญหาเรื่องการกระจายรายได้และความยากจนขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม บริการพื้นฐานทางเศรษฐกิจและสังคมยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านการคมนาคมและขนส่ง พลังงาน โทรศัพท์ และประปา กระจายครอบคลุมพื้นที่สำคัญสำคัญมากขึ้นในขณะที่เด็กมีโอกาสได้รับการศึกษามากขึ้น โดยสามารถรับนักเรียนทุกระดับชั้นได้ถึง หกจุดสี่ ล้านคน หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปด ล้านคน มีการจัดตั้งและปรับปรุงสถานีอนามัยชั้นหนึ่งเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบหก แห่ง ทำให้สามารถให้บริการด้านสาธารณสุขได้ทั่วถึงยิ่งขึ้น ผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ผลที่ได้รับเมื่อสิ้นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สาม ปรากฏว่าผลิตภัณฑ์ประชาชาติภายในประเทศมีอัตราการเพิ่มต่ำกว่าเป้าหมาย เนื่องจากสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ตลอดระยะเวลาของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับนี้ และความผันผวนของภาวะเศรษฐกิจโลก เช่น การขึ้นราคาน้ำมันครั้งใหญ่ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐตกต่ำ และการถอนทหารสหรัฐอเมริกาออกจากประเทศไทยเมื่อสิ้นสุดสงครามเวียดนามเป็นต้น ส่งผลให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ ภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนในประเทศซบเซา และมีการว่างงานสูง แต่อัตราการเพิ่มของประชากรใกล้เคียงตามเป้าหมายคือ ร้อยละ สองจุดหก ต่อปีเมื่อสิ้นแผน ผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ผลที่ได้รับเมื่อสิ้นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สี่ ปรากฏว่า สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของโลกยังไม่ดีขึ้น และส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ได้แก่ การขึ้นราคาน้ำมันของกลุ่มโอเปก ทำให้สินค้ามีราคาสูง เกิดภาวะเงินเฟ้อและค่าครองชีพสูง ตลอดจนรายจ่ายภาครัฐบาลสูงขึ้นเป็นผลให้การขาดดุลการค้ากับต่างประเทศสูงขึ้น และสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนกัมพูชา ทำให้รัฐบาลมีภาระค่าใช้จ่ายทางการทหารและความมั่นคงมากขึ้น ความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของประเทศกระเตื้องขึ้นกว่าในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่สาม การผลิตโดยส่วนรวมขยายตัวตามเป้าหมาย และการลดอัตราการเพิ่มของประชากรก็อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดเช่นกัน ผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ด้านประชากร การขยายบริการวางแผนครอบครัวไปสู่ประชากรเพิ่มขึ้นประมาณปีละล้านคน ได้ช่วยลดอัตราการเพิ่มของประชากรลง ด้านการศึกษา จากความสำเร็จในด้านการลดอัตราการเพิ่มประชากรดังกล่าว ได้ส่งผลกระทบให้ประชากรวัยเรียนมีแนวโน้มลดลง ในระดับที่ทำให้รัฐบาลสามารถกระจายบริการการศึกษาภาคบังคับ ครอบคลุมประชากรวัยเรียนได้ประมาณร้อยละ เก้าสิบหก นอกจากนั้น การดำเนินการในโครงการรณรงค์เพื่อรู้หนังสือแห่งชาติยังได้ช่วยให้ประชาชนประมาณร้อยละ ห้าสิบหก จากจำนวนประชากรที่เข้าร่วมโครงการนี้กว่า ห้าแสน คน พ้นสภาพไม่รู้หนังสือ ด้านสาธารณสุข ผลจากการเร่งรัดดำเนินการงานพัฒนาสาธารณสุขต่อเนื่องจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สี่ ปรากฏว่าได้มีการขยายโรงพยาบาลและสถานีอนามัยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนสามารถให้บริการครอบคลุมประชากรในพื้นที่ต่างๆได้ ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และสวัสดิการสังคม ได้ให้การสงเคราะห์แก่บุคคลผู้มีปัญหาหรือประสบภัยพิบัติช่วยตนเองไม่ได้ ผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยขยายตัวอย่างมั่นคงและมีเสถียรภาพ และฐานะการเงินการคลังของประเทศดีขึ้น ซึ่งทำให้คนไทยโดยทั่วไปมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ในขณะเดียวกัน การขยายตัวทางเศรษฐกิจในอัตราสูงที่ผ่านมาได้ก่อให้เกิดความไม่สมดุลดังกล่าวมาแล้วหลายประการ ซึ่งเป็นอุปสรรคและข้อจำกัดต่อการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนและมีคุณภาพในระยะยาวต่อไป ผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ฐานะการเงินการคลังของประเทศมีความมั่นคงและได้รับการยอมรับโดยทั่วไปจากนานาประเทศ ส่วนการลงทุนของภาครัฐในด้านโครงสร้างพื้นฐานและบริการพื้นฐานทางสังคมโดยต่อเนื่องนั้น ได้ทำให้คนไทยมีรายได้ ฐานะความเป็นอยู่ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมาโดยตลอด ในด้านการศึกษานั้น คนไทยในชนบทมีการศึกษาสูงขึ้น แต่กิจกรรมและความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจก็ยังกระจุกตัวอยู่ในภาคมหานครและปริมณฑล รายได้ต่อหัวของคนไทยในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังสูงกว่าภูมิภาคอื่น ๆ ของประเทศ การมุ่งเน้นการแข่งขันเพื่อสร้างความมั่งคั่งในด้านรายได้ทำให้คนไทยและสังคมไทยมีความเป็นวัตถุนิยมมากขึ้น ก่อให้เกิดปัญหาด้านพฤติกรรมของคนในสังคม คือ การย่อหย่อนในศีลธรรม จริยธรรม ขาดระเบียบวินัย การเอารัดเอาเปรียบ ส่งผลให้วิถีชีวิตและค่านิยมดั้งเดิมที่ดีงามของไทยเริ่มจางหายไป การเร่งรัดพัฒนาเศรษฐกิจตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมลงเป็นลำดับ ผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ แปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ แปด เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการวางแผนพัฒนาประเทศที่ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคม และมุ่งให้คนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา และใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือช่วยพัฒนาให้คนมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมทั้งปรับเปลี่ยนวิธีการพัฒนาแบบแยกส่วนมาเป็นบูรณาการแบบองค์รวม เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม อย่างไรก็ตาม ในปีแรกของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ แปด ประเทศไทยต้องประสบวิกฤตปัญหาเศรษฐกิจอย่างรุนแรง และส่งผลกระทบต่อคนและสังคมเป็นอย่างมาก จึงต้องเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจให้มีเสถียรภาพมั่นคง และลดผลกระทบจากวิกฤตที่ก่อให้เกิดปัญหาการว่างงานและความยากจนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ เก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ เก้า ได้อัญเชิญปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นปรัชญานำทางในการพัฒนาและบริหารประเทศ ควบคู่ไปกับกระบวนทัศน์การพัฒนารูปแบบบูรณาการเป็นองค์รวมที่มีคนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา ต่อเนื่องจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ แปด โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่สมดุลทั้งด้านตัวคน สังคม และเศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และความอยู่ดีมีสุขของคนไทย ผลการพัฒนาประเทศในระยะแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ เก้า สรุปได้ว่า ประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ เศรษฐกิจของประเทศขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องในอัตราเฉลี่ยร้อยละ ห้าจุดเจ็ด ต่อปี เสถียรภาพทางเศรษฐกิจปรับตัวสู่ความมั่นคง ความยากจนลดลง ขณะเดียวกันระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นมาก อันเนื่องมาจากการดำเนินการเสริมสร้างสุขภาพอนามัย การมีหลักประกันสุขภาพที่มีการปรับปรุงทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ โดยครอบคลุมคนส่วนใหญ่ของประเทศ และการลดลงของปัญหายาเสพติด ผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในระยะของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบ สังคมไทยได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้อย่างกว้างขวางทุกภาคส่วน ส่งผลให้ประเทศไทยเข้มแข็ง มีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นในหลายด้าน และสามารถปรับตัวรับกับภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ สะท้อนได้จากดัชนีความอยู่เย็นเป็นสุขของคนไทยโดยรวมที่ไม่ได้รับผลกระทบและอยู่ระหว่างร้อยละ หกสิบหก ถึง หกสิบแปด มีปัจจัยด้านเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง และมีงานทำ ความเข้มแข็งของชุมชน และความอบอุ่นของครอบครัวที่ส่งผลดีต่อความอยู่เย็นเป็นสุข อย่างไรก็ตาม ปัจจัยที่ยังเป็นอุปสรรคได้แก่ ความสมานฉันท์ในสังคม สภาพแวดล้อมและระบบนิเวศขาดความสมดุล ความเสี่ยงจากปัญหายาเสพติดที่สูงขึ้น รวมถึงสุขภาวะของคนไทยลดลงจากคุณภาพการศึกษาที่เป็นปัญหา สอดคล้องกับการติดตามประเมินผลการพัฒนาประเทศในระยะแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ สิบ ที่ประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ เศรษฐกิจของประเทศไทยเข้มแข็งและเติบโตอย่างมีคุณภาพ การขยายตัวเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ เจ็ดจุดแปด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลังจากชะลอตัวอย่างต่อเนื่องจากร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และหดตัวลงร้อยละ สองจุดสาม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คุณภาพชีวิตของคนไทยดีขึ้น มีหลักประกันความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมที่หลากหลาย และความยากจนลดลง แต่ต้องให้ความสำคัญต่อเนื่องกับการพัฒนาคุณภาพคนและสังคม การสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และความโปร่งใสในการบริหารจัดการของภาครัฐ รวมทั้งการสนับสนุนให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมและการกระจายผลประโยชน์จากการพัฒนาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย